สวัสดีค่ะ พบกับหมอหนิงที่ Lamong Clinic นะคะ วันนี้หมออยู่กับน้องบิวนะคะ เดี๋ยวตัวเลเซอร์ก็จะดูดตัวเม็ดสีที่มันอยู่บนผิวเราจะดูดกับเลเซอร์แล้วก็แตกเป็นเม็ดเล็กๆแล้วเม็ดเลือดขาวเราก็มากินเม็ดสีพวกนี้ให้มันจางไป แต่เมื่อกี้เราทายาชาไปแล้วนะแล้วก็หมอก็หยอดยาชาไปที่ตาฝั่งนี้นะคะ เพื่อลดความเจ็บให้กับน้องบิวแล้วนะคะ ตัวปานเนี่ยมันก็จะใช้เวลาหลายรอบแต่ PicoSure ก็จะลดจำนวนครั้งในการรักษารวดเร็ว ที่สุดแล้วนะคะ เมื่อกี้รูปที่ให้ดูน้องที่เขาลบที่รักษาปานนะยิงเลเซอร์ไปเนี่ยจากเครื่อง PicoSure เนี่ยใช้เวลา 5 ครั้งนะคะ อันนี้นะคะมันเป็น ทุกคนเนี่ยจะเป็นบริเวณนี้ก็คือรอบดวงตาใต้ตาบนเปลือกตาได้นะคะ